สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้ากวางสาวโคราชในสวีเดน จะพาทุกคนมาชมสวนผักนะคะ สวนผักพืชผักส่วนผสมที่บ้านเนาะจ้ะเนาะ อยู่ที่โคราชเด้อจ้ะโคราชบ้านเองนะคะ เนี่ยค่ะ นี่จะเป็นมะนาวนะคะเพื่อนๆดกมาก โอ้ นี่พวงเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆสุดยอด ลูกเบ้อเร่อเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกัน เดี๋ยวป้ากวางจะพาไปชมสวนนะคะ นี่สวนของป้ากวางก็จะมีต้นกล้วย มีหลายอย่างค่ะ มะม่วงนี่จะเยอะนะคะ แม่ของป้ากวางจะเป็นคนปลูกไว้นะคะเพื่อนๆ คือตอนนี้แม่ของป้ากวางเขาเสียนะคะด้วยโรคโควิด-19 นะคะ เป็นโควิดได้ 5 วันจ้ะเพื่อนๆ ก็เสียกระทันหันนะคะป้ากวางก็ต้องกลับบ้านมาแบบเร่งด่วน ก็คือตอนนี้ก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะคะพิธีเสร็จสิ้นแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ป้ากวางก็รอเดินทางกลับนะคะ ก็จะพามาดูสวนนะคะเพื่อนๆ ดูสวนนะคะว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยค่ะจะเป็นมะม่วงเขียวเสวยเนาะ มะม่วงเขียวเสวย ข้างในมันนะดกมากนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในมันอะถ้ามองเข้าไปข้างในมันจะดกมากนะเพื่อนๆ ก็จะมีเกือบทุกอย่างเลยนะคะ เกือบทุกอย่างเลย นี่ นู่นเป็นพวงๆเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวขากลับสวีเดนป้ากวางจะมาเก็บเอาไปกินนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกัน อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกอกค่ะเพื่อนๆจ๋า ต้นมะกอก เราก็จะเอายอดเขาน่ะมาจิ้มน้ำพริกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสะเดาจืดนะจ๊ะเนี่ยสะเดาจืด สะเดาจืดนะคะ ซึ่งยายจะเป็นคนปลูกไว้นะคะเพื่อนๆอันนี้ชะอม เยอะมากผักไม่อดตายนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้ารู้จักปลูกเนาะอยู่บ้านเรา นี่เดี๋ยวป้ากวางจะพาไปดูนะคะ ยอดมะกอก นี่ เยอะมากยอดมะกอก จิ้มน้ำพริก หรือว่ากินกับลาบ เขาจะมีรสชาติแบบเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวๆฝาดๆแต่กินกับน้ำพริกอร่อยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นละมุดเนาะ ละมุด ลูกกำลังเล็กๆค่ะ ลูกเยอะอยู่ แต่ว่าเขายังไม่สุกเนาะ ต้นใหญ่มาก ก็มีหลายต้นนะคะ ละมุด จะมีมะเขือพวง แล้วก็จะมีพวกเขียวเสวยนะจ๊ะ แล้วก็จะมีต้นฝรั่งเนาะ นี่ มันเหมือนจะเป็นมะม่วงแรดนะคะเพื่อนๆดูเนาะ เป็นพวงเลย เปรี้ยวมาก เนี่ยค่ะ ดกมากต้นนี้ แต่มันเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆมันยังไม่เข้าฝักเนาะ มันเปรี้ยว เนี่ยดกมาก ตรงนี้ก็จะเป็นต้มโอ นี่ สองลูก ก็จะเป็นขนุนเนาะค่ะเนาะ ขนุน อันนั้นจะเป็นบอนนะคะเพื่อนๆ บอนนะคะ ที่เราเอามาแกงกันนะเนาะ มันจะเป็นพื้นที่ของน้าๆ เพื่อนบ้านแล้วก็ญาติกันนะคะ ต้นนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นต้นหว้านะคะ ต้นหว้ายังไม่ออกเม็ดเลยจ้ะ ทับทิม ฝรั่ง นี่ น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ค่ะ เปรี้ยวปี๊ด นี่ข้างล่างมันดกมาก น้ำดอกไม้ นี่ก็จะเป็นแค ตรงนี้จะเป็นมะนาวเบาด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า มะนาวเบาน้ำเยอะมาก จะเป็นลูกเล็กๆนะคะ ยังไม่โตเท่าไหร่ แต่น้ำเขาเยอะมาก มะนาวเบา ตรงนี้ก็จะเป็นผักหวานจ้ะเพื่อนๆจ๋า ผักหวานกำลังรัดยอด 2-3 วันรัดยอดทีจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเขาได้ฝนนะ ถ้าฝนลงนู่นเต็มเลย แกงใส่ผักหวานเนาะจ้ะเนาะ แกงใส่ผักหวาน โอ้ ว่านหางจระเข้เป็นพืช นี่นะคะ บรรยากาศ บ้านของป้ากวาง สาวโคราชในสวีเดนนะคะ เป็นไงบ้างคะ สวนของป้ากวางสาวโคราชในสวีเดนนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้ากวางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.